โอ้โห ซื้อหนึ่งรับไปเพิ่มอีก รับไปเพิ่มอีกสำหรับ 100 ท่านแรกค่ะ รับไปเลยทั้งหมดนี้ เปิดตัว Dengo Porch กล้องติดรถยนต์ดีไซน์กระจกรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2022 ด้วยดีไซน์รูปแบบใหม่ ขอบบาง ตกแต่งโฉบเฉี่ยวด้วยขอบข้างสีเทา กระจกใสสวยหรู เคลือบกันแสงถึง 5 ชั้น รับรองว่าช่วยถนอมสายตามองกี่ทีก็ไม่มีปวดหัวค่ะ มาพร้อมกล้องหน้าคมชัด Full HD เลนส์สามารถปรับมุมมองได้ และกล้องหลังไฟ LED ถึง 4 ดวง สว่างชัดแสงน้อยไม่มีหวั่น ด้วยเทคโนโลยี WDR ปรับแสงออโต้ ที่จะทำให้กล้องชัดกลางวันสว่างกลางคืน ภาพที่คุณเห็นเป็นภาพจริงไม่จกตาแน่นอน ด้วยคุณสมบัติกล้องหลังแบบจัดเต็ม บันทึกได้ชัด สว่างชัดตอนกลางคืน ทนแดด ทนฝน และยังสามารถใช้เป็นกล้องถอยได้อีกด้วยค่ะ Dengo Porch มาพร้อมกับ 11 ฟังก์ชันที่กล้องติดรถต้องมี ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันบันทึกขณะจอด ที่เซ็นเซอร์ล็อกไฟอัตโนมัติเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนจากอุบัติเหตุ พร้อมบันทึกวนซ้ำให้อีกด้วย และไฮไลท์ของ Dengo Porch คือโปรซื้อหนึ่งรับเพิ่มไปเลยถึง ซื้อหนึ่งรับเพิ่มไปเลยค่ะสำหรับของสมนาคุณทั้งหมด 7 อย่าง ต่อแรก รับเพิ่มฟองน้ำล้างรถเกรดดี ใช้สำหรับทำความสะอาดรถมูลค่า 150 บาท ต่อที่ 2 รับเพิ่มผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดรถมูลค่า 60 บาท ต่อที่ 3 หูฟังสีขาวมูลค่า 299 บาท ต่อที่ 4 ที่วางแท็บเล็ตมูลค่า 99 บาท ต่อที่ 5 สายชาร์จ 3 หัว พร้อมช่อง USB มูลค่า 199 บาท ซื้อ Dengo Porch วันนี้ รับเพิ่มชุดกล้องหลังสายยาวถึง 5 เมตร จะรถเก๋งซีดานหรือรถกระบะ ก็สามารถติดตั้งได้ทุกรุ่น พร้อมสายชาร์จหัวจุดบุหรี่และสายรัดตัวกล้อง ยังไม่พอสำหรับ 100 ท่านแรก รับเพิ่มต่อที่ 8 ราคา 990 บาท จากราคาปกติ 2,590 บาท ได้ครบจบทั้งหน้าและหลัง ราคาเบาๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะ มั่นใจได้ด้วยการรับประกัน 1 ปี พร้อมบริการปรึกษาทั้งก่อนและหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน คืนเงินได้ใน 7 วัน ทำให้คุณไว้วางใจได้อย่างแน่นอนค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง จัดส่งให้คุณด้วยขนส่งเอกชนถึงหน้าบ้าน สั่งด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะคมชัด สว่าง ดีไซน์สวยบริการด้วยใจ Dengo Boss รุ่นใหม่รุ่นนี้รุ่นเดียว
ก็กลับบ้านก็เลิกงานก็มืดค่ำดึกดื่นนะครับก็อยากจะได้กล้องสักตัวนะครับเพื่อเอามาติดกับหน้ารถนะครับอยากได้ที่มันมองเห็นสว่างในที่มืดนะฮะ Facebook นะครับก็ไปเจอโฆษณาตัวหนึ่งเป็นของ Dengo นะครับก็มี WDR ด้วยช่วยปรับแสงในเวลากลางคืนช่วยให้สว่างในที่มืดครับผมก็ขับรถในที่มืดหรือในที่ที่มีแสงน้อยหรือลงอุโมงค์นะครับทำให้มันสว่างมากที่สุดเลยนะครับผมก็ถูกใจมากครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม